บ่เอาเอาไปแม่
พี่น้องมาเบิ่งบ้านแมวจ้ะ
อันนี้ของแม่
เอาของหลาย
มา โอ้ยน้องมันก็ได้เนาะ
มันแล้วกินกัน
เบิ่งตัวนี้
ตัวนี้แมวปลาแม่
จ้า แมวเอดีเดี๋ยววะคือบ่เห็นเอามาให้หน้าเบิ่งนะ
อยู่บ้าน
มาให้หน้าถ่ายคลิปสองตัวแล้ว ยางมาแล้วยางมาแล้ว
ตอกแตกตอกเอาเหมียวไอ้พ่อให้ไป
ซื้อหยังแน่น้องไข่บอกแน่
มันมันมันขี่เขา
อันนี้ชื่อเขาเหนียว
ตัวใดนี่ข้าวเหนียว
อันนี้ชื่อ
ตัวนั้นดิ
ชื่อชื่อเขา ชื่อหยังวะ อันนี้ชื่อเขาปั้น อันนี้ชื่อข้าวต้ม
ตัวนั้นดิเอาอุ้มมาเบิ่งตัวนั้น
นะ
ตัวนั้นอุ้มมาเบิ่งดู
อันนี้ชื่อข้าวต้ม
อีอีข้าวต้ม
ข้าวต้มน้อยยะ
ไปได้ไปได้
ใส่เอาวางลงเอาตัวนี้วางลง
แอ น
เอา
แอน
นี่ซื้อข้าวหยังข้าวต้มติ
อีข้าวต้ม
จ้า
คุณคนหนังยางไปแนวกว่า
ต้ม
ไปได้
ตัวนั้นเด้ลูก
ไป
อีกตัว
พูดยางไป
ได้
หนึ่งเด้
หนทางเราพูดอ่ะ
ไปเอาไม้แม่เบิ่งแน่ลูก
มันย่างไปหยังล่ะเดี๋ยวนี้ ไปน้ำกันเนี่ยบันเห็นไป
บ้านแมวแต่แมวใครอย่าไปยุ่งลูก ฮะ
อันนี้บักกลางเด้อแม่
หันหน้ามาซีเจ้ากัง
ไหนหนูหันหน้ามาสิครับเอาคือได้ปอกคอเสือแท้บัดนี้แม่ปุ่นเหลียน้องอะไรน้องกัง
นอนบ่จืนต้น
ใช่
ใส่น้องฟูอ่ะ
น้องฟูอยู่บ้าน
อยู่ปุ่นอยู่บ้าน
อันนี้น้องกัง
ฟู
น้องกังฟู
นอนบ่จืน
น้องกลางซื้อๆ
บ่ อันนั้นน้องยังค่ะ
อันนี้น้องน้องซื้อว่า
น้องขาว
ตาสีฟ้าสวยงามมากตัวเนี้ย
ซื้ออย่างดีแม่เขาตั้งซื้ออย่างดี
น้องขาวตัวตัวสีขาว
น้องน้ำเออน้องนม
น้องขาว
น้องนม
นอนบ่จืนต้น
อันนี้ นี่ตัวสีใดอันนี้อันอันตัวตัวผูแม่นบ่
แม่นแมวผู
มามามา
อันนั้น
มัน
พูดละพูดละ
ตัวแม่
นอนบ่จืน
พูดละพูดละแล่นไว้ขนาดพูดละพูดละพูดละ
อันนั้นเขาปุ่นที่แลนอยู่แม่นั่นอันนั้นเขาปุ่นที่แลนอยู่
บ้านแมวจ้ะ บ้านหลังนี้มีแต่แมวนะจ๊ะคนไม่มี
คนบ่มีมีแต่แมว
บัตรบัตรที่นี่คนสีเออแมวสีคล้องบ้าน แมวคล้องบ้านคน
แม่หนูเอาแมวกลับบ้านเนาะ
เพิ่นเพิ่นหยอกกันพูดพูด
ของใครถอย
แม่มึงตีน
อืมตีนคน
เขาปั้นไปเขาวงวงกับเขาไป
มันหัวกะโหลก มันมอแมนตีน
ไป จักตัว
แมวฝนมีสี่ตัวแมวหนูมีสี่ตัว
ป๊า ดมีแต่บ้านแมว
เอเดียขอเด่นลูก
น้ำหนักใครอีกวางลงลูก
บอ
อ๋อแม่เบิ้งแน่ลูก
ตัวหัก
นั่นน่ะมันกำลังกินมันกำลังอ้วน
ไป
บักกัง
แม่
กำลังจิใหญ่
พุ่นอ่ะพี่น้อง
ย่างมาที่เรียกตัวน้อยๆนึง
หยอกกันกันเลย
ตัวนี้ปล่อยลงนะลูกตัวนี้ ตัวนี้แมวมาตาใสบุนี่ตัวนี้
แมวป่า
มามาติดอยู่นี่ มาปลา นี่จังเลี้ยงไว้ อันนี้ก็เลี้ยงไว้น้องกังฟู น้องกังฟูน่ารักจังเลยพุ่นล่ะ เอาไปทำความสะอาดหน้าด่วนเลย <laughs> พุ่นล่ะอันนั้นสี่ตัว อันนั้นพี่น้องกันทองเดียวกันสี่ตัว
เอดีโยใส่มันเอดีโยใส่มัน แร่ปรุง
เอาอย่าเฮ็ด คนละตาเมาเมาอยู่
นั่น
ถ้าเมาเมาดู
มันยานแล่นหนีอีกแล้วพูดพูดพูด
มาแล้วจ้า
อ่ะตัวนี้ตาสีฟ้าตัวเนี้ย อ่ะตัวเนี้ยตาสีฟ้า
มึงนอนเฮียงกันมึง
อันนี้ตาสีฟ้า
โอ้โห
สวยงาม
มึงนอนเฮียงกันมึงพี่กูน้องมัน
ใช่ ออกดูลูก
นั่นนอนเฮียงกัน
แม่มันนอนเฮี้ยงกันเอออีตัวนั้นน่ะยายมันหมักอยู่ผู้เดียวตัว
เออ
อีเขาปุ่นแม่แม่มันหมักอยู่ผู้เดียว
อืม
เห็นกันแล้วเห็นกันแล้ว
น้องอะไรข้าวปุ้นข้าวปั้นข้าวเหนียวข้าวต้ม
ไม่ไม่ไม่มีมันคือสีล้มแม่
ขี่เรียกว่า
นั่นก็ได้ ไป
โอ้ยขี่
นี่ข้าวเหนียว
แต่มันขี่ซะมันยังนี่แม่ มันปวดขี่
อะไรของน้องก่อน
เขากำลังงันอุจจาระจ้ะพี่น้อง
มันขี่ก่อน
อุจจาระขี่บุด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 มาอยู่จ้า
มันเด็กขี่แล้วขี่แล้ว
โอ้ยเนาะเขาอุจจาระอยู่อย่าไปกวนเขา
จ้า แม่มึงอันนี้ แม่มึงอันนี้แม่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 
นั่งขี่
ไปสันนี่มันขม
แต่มันขี่สุดก่อนเนี่ยมันยังนี่แม่ มันมาทันได้สุด
ไป
บ่สุดบ่สุด
ยายอย่าไปกวน
ออกดากอยู่
ไป
อุ้มพุ่นละโตจะรอจะแลอยู่
กระดูกที่กระดูกกระดูกคอแน่เด้อ
แม่
เมียว
เนี่ย
เมียว
ก็โตมาอยู่ก็เห็น
มิน จบ แม่น่ะนะก็เห็นแต่หนูบ้างเลยหนูอยากได้อีหยังเนาะแม่ว่าเอาให้